สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับเปิ้ลในช่อง Teach Style Me ค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลนะคะก็จะมาสอนวิธีการเช็คดูสตอรี่นะคะว่าเราจะสามารถดูสตอรี่ย้อนหลังได้หรือไม่คำตอบก็คือได้นะคะ เราจะสามารถดูสตอรี่ย้อนหลังได้ในคลังสตอรี่ค่ะ จะทำยังไงจะง่ายขนาดไหน มาเรียนรู้กับเปิ้ลกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย โอเคค่ะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ หยิบมือถือขึ้นมาเลยค่ะ หยิบมาเลยนะคะ แล้วก็ให้กดไปที่ Facebook ค่ะ กดเข้าไปเลย โอเคค่ะ หลังจากที่เรากดไปที่ Facebook แล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็ให้เรากดไปที่แถบ 3 ขีดนะคะ กดเข้าไปเลย โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้กดไปที่ดูโปรไฟล์ของคุณนะคะ กดเข้าไป เราจะเห็นจุด 3 จุดถูกต้องไหมคะ ให้กดไปที่จุด 3 จุดนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ และตรงนี้นะคะมันจะขึ้นว่าคลังนะคะ ก็ให้เรากดไปที่คลังค่ะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะมันจะขึ้นว่าคลังสตอรี่นะคะ ก็ให้เรากดไปที่คลังสตอรี่ได้เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นสตอรี่นะคะที่เราอัพนะคะนี่ค่ะ มันจะสามารถดูย้อนหลังได้นะคะว่าเราเนี่ยอัพสตอรี่ไหนไปบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้ปกติเลยนะคะ นี่ค่ะ สามารถเช็คดูได้เลยนะคะว่าเราจะดูย้อนหลังได้หรือไม่นะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ง่ายไหมเอ่ย วิธีการเช็คดูสตอรี่ย้อนหลังหรือว่าเช็คดูในคลังสตอรี่นะคะ ถ้าใครนะคะที่ไม่เข้าใจตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับใครค่ะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย